กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ ตามคำเรียกร้องนะครับ แล้วคำสัญญาที่กับ ที่ให้ไว้กับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณ ว่าผมจะหา สองตัวล่างมาให้กับเพื่อนๆสมาชิก เอาไว้ใช้กันนะครับ วิธีการคำนวณ สูตรนี้จะเป็นการหาเลขตัว เด่นนะครับ เลขตัวเด่นสองกลุ่ม หลังจากนั้นเราใช้ตัวเลขทั้งสองกลุ่ม มาจับคู่กัน ทีนี้วิธีการหากลุ่มตัวเลขการคำนวณ เป็นยังไง ให้เพื่อนๆจดแล้วก็จำไว้ให้ดีนะครับ มันอาจจะซับซ้อนไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเราทำดู มันก็ใช้ได้นะครับมันก็ใช้ได้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่กดติดตามเข้ามา เพิ่มเติมนะครับ ช่วยกันกดนะครับคนไหนที่เพิ่งเข้ามาแล้วเห็นช่องสูตรคำนวณเนี่ยแล้วก็ชอบ ถึงไม่ชอบก็กดติดตามไว้ได้ครับ เอาไว้เปรียบเทียบกับ สูตรของ เพื่อนๆหรือตัวเลขที่เพื่อนๆได้มา หรือตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะครับ ลองดูซิว่า ตัวเลขที่ผมให้ไปเนี่ย มันตรงใจกับเพื่อนๆสมาชิกหรือเปล่า หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ นำตัวเลขที่ได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กดถูกใจกดกระดิ่ง นะครับ กดถูกใจกดกระดิ่งถ้าหากว่าอยากให้คนอื่นเห็นเพื่อนๆก็กดแชร์ได้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสูตรห้องคำนวณก่อนสำหรับวิธีการหากลุ่มตัวเลข สองกลุ่ม ในสูตรล่างนะครับ ในสูตรล่าง ขอนะครับอย่ากดข้ามนะครับ ฟังให้จบนะครับฟังให้จบ แล้วจะเข้าใจ ในสูตรห้องคำนวณนี้นะครับ ที่ผมจะพูดว่าเลขหก คือเลขเก้าเลขเก้าคือเลขหก แต่มันไม่ได้เอาไปใช้ทั้งหมดนะครับมันเป็นเฉพาะการหาตัวเลข เขาเรียกว่าตัวเลขวิ่งล่างนะครับตัวเลขวิ่งล่าง แต่ถ้าเกิดเป็นเลขเด่นเนี่ยเลขเด่นเนี่ยมันคือเลขตั้งแต่สามตัวขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่สามตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเลขเด่น แต่ถ้าเกิดเป็นสองตัวเนี่ยก็คืออ่าเขาเรียกว่าเลข วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างเด่นสองตัว ทีนี้เราไปดูฝั่งแรกก่อนนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือ เรามาดูสูตรฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ การคำนวณหา ตัวเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง สำหรับเอาไปประกบ วิธีการคำนวณก็คือ เราจะใช้รางวัลเลขล่างสองตัวนะครับ สองตัวล่าง คลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็ คงจะได้เห็นมาแล้วนะครับว่าฝั่งเนี้ยที่ผมคำนวณให้ดูเนี่ยแต่อีกฝั่งเนี่ยผมยังไม่ให้เพื่อนๆดูเพราะว่าผมต้องการดูทิศทางของเขานะครับ แต่สำหรับว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเรามาลงให้กับสมาชิกกันก่อนเลยดีกว่า หกสามนะครับ เพื่อนๆก็เขียนหกสาม แล้วก็กลับด้วยนะครับคือสามหก จะได้เป็นหกสามแล้วก็สามหก หลังจากนั้นนะครับเอามาบวกร้อยมาลัยนะครับ วิธีการร้อยมาลัยนี่แหละครับ ตำแหน่งที่หนึ่งบวกตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองบวกตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามบวกตำแหน่งที่สี่ นี่คือวิธีการบวกแบบร้อยมาลัย หกบวกสาม เท่ากับเก้าครับ สามบวกสามเท่ากับหกครับ แล้วก็สามบวกหกเท่ากับเก้าครับนี่คือร้อยมาลัยชุดแรกนะครับได้หก ได้เก้า หก เก้า บวกอีกครับ เก้าบวกหกเท่ากับห้าครับ หกบวกเก้าเท่ากับห้าครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับได้ห้ากับห้าบวกอีกครับ ห้ากับห้าเท่ากับศูนย์ครับ เมื่อได้ศูนย์มาแล้วนะครับนับเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่ง จากศูนย์เป็นหนึ่งครับได้ศูนย์และหนึ่ง ในชุดแรกนะครับ ไม่ระบุตำแหน่งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับสูตรตัวนี้ไม่ระบุตำแหน่งหลักสิบและหลักหน่วย อ่ะต่อมานะครับ ขวามือล่ะ อ่า สำหรับคนที่ ต้องการความรวดเร็วนะครับ หยิบเครื่องคิดเลขมาด้วยนะครับ <laughs> หยิบเครื่องคิดเลขมาด้วย สองตัวล่างออกหกสามครับ เราก็เขียนหกสามออกมาอีกแถวหนึ่งนะครับ แต่เอาหกสิบสามเนี่ยไปคูณหกสิบสาม เข้าใจไหมครับ หกสิบสามคูณด้วยหกสิบสามคือคูณด้วยผลลัพธ์ของมันเอง จะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยกดเครื่องคิดเลขครับ ได้คือสามเก้าหกเก้านะครับ เขียนไว้เลยครับสามเก้าหกเก้า หลังจากนั้น เอามาบวกร้อยมาอะไรครับ สามบวกเก้าเท่ากับสอง สิบสอง เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าคือห้า หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าคือห้า ได้สอง ห้า ห้าครับ บวกกันต่อครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดครับ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบก็คือศูนย์ครับ บวกกันอีกครับเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดครับ อันนี้คือจบแล้วนะครับ ผลลัพธ์มันได้คือเจ็ด แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อ เราจะทำยังไงกับมันต่อ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกด้วยสองนะครับ เจ็ดบวกสองเท่ากับแปด บวกไปก็คือเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเก้าได้แปดแล้วก็เก้านะครับ ฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีทำความเข้าใจเกี่ยวกับสูตร อีกสูตรนะครับของสองตัวล่าง หลังจากนั้นนะครับเจ็ดตัวเดิมนี่แหละครับ เอาไปคูณสอง เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่แล้วก็ห้านะครับได้สี่แล้วก็ห้า ได้แปด เก้านะครับแปด เก้าแล้วก็สี่กับห้า ฝั่งนี้ ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ จับคู่ครับ จับคู่เลย แต่เราไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะครับว่ามันจะมาในตำแหน่งหลักสิบหรือหลักหน่วยก็จะได้เป็นศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ผลลัพธ์มันออกมาหนึ่ง สี่นะครับ <coughs> แต่ก่อนอื่นนะครับงวดที่แล้วที่เพื่อนๆสมาชิกบอกว่าผมให้เลขที่มีเจ็ดเก้าไปด้วยนะครับใช่ครับมันมีเจ็ดเก้า แล้วก็ จากการรวมตัวเลขนะครับมันก็จะได้ตัวเลขสี่ตัวสี่ตัวหลังจากนั้นเรามาจับคู่ คือเป็นอย่างนี้นะครับ ในการในการ คิดว่านะครับถ้าเราจับเป็นสองตัวบนแล้วเนี่ยครับ สมมุตินะ สมมุติเลยอ่าไม่ต้องสมมุติแล้วครับนี่คือเรื่องจริงอ่าคือจะได้เป็น ศูนย์ แปดใช่ไหมครับศูนย์ เก้า อ่า แล้วก็หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้า แล้วก็จะมี อ่าศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าต่อมาก็เป็น อ่าหนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็ ถูกไหมเอ่ย ศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ อ่าศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ วิธีการของผมก็คือแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งไปนะครับมันไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งไปเพียงแต่ว่าเราจะหาตัวเลขที่ว่าเออ เราสนใจจริงๆวิธีการผมก็คือผมจะเอาเลขตัวนี้แหละครับ หลักสิบของ ล่างนะครับหลักสิบของตัวล่างนะคือเลขหก หกผมเอาไปคูณสองนะครับ หก สอง สิบสองได้สองครับ สามครับ สี่ครับ นี่คือเวลาผมจะคัดออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับคือสอง สาม สี่ผมใช้หลักสิบคูณสองแล้วนับเพิ่มไปอีกสามตำแหน่งมันก็คือสอง สาม สี่ ทีนี้หลังจากที่ผมจับคู่กันแบบแล้วเนี่ย ผมก็จะดูว่าตัวเลขตัวไหนที่อยู่ในสอง สาม สี่บ้าง มันมีตัวเดียวครับก็คือหนึ่ง สี่ นะครับมันมีตัวเดียวก็คือหนึ่ง สี่อ่าตัวนี้ก็ถูกไปนะครับหนึ่ง สี่ แต่ว่าหนึ่ง สี่เนี่ยมันจะออกมาตรงแบบหนึ่ง สี่หรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่การันตีนะครับ ถ้าเราชอบนะครับหนึ่ง สี่ตัวเดียวก็เราต้องกลับด้วยนะครับเป็นสี่ หนึ่ง อืม สำหรับวิธีคิดของผมนะครับสำหรับนี่คือวิธีคิดแต่ว่าตัวเลขกลุ่มใหญ่มัน มันอยู่อย่างนี้ครับ มันอยู่อย่างนี้ครับ ฉะนั้นเราต้องจับคู่เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แล้วก็สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปดแล้วก็ห้า เก้าแล้วก็แปด เก้านะครับ นี่คือกลุ่มใหญ่ของมัน หรือเพื่อนๆจะเอาซ้ายขวามาจับเป็นสองตัวบนไอ้สองตัวล่างเลยก็ได้นะครับ จับเป็นสองตัวล่างเลยก็จะได้กลุ่มนี้แหละครับอ่าจะได้จุ่มกลุ่มนี้ พอเข้าใจไหมครับ อ่ะทีนี้ทีนี้มาดูอีกนะครับ งวดถัดไปนะครับ ออกหนึ่งสี่ เราก็เขียนหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับบวกร้อยมาลัยกันเสร็จแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์คือเลขหกครับ นับต่อไปคือเลขเจ็ดครับ เผอิญเผอิญว่าเลขหกมีนะครับ หกคือเก้า เก้าคือหกฉะนั้นเราเขียนเก้าไปด้วยนะครับได้หกเจ็ดเก้า ฝั่งขวามือครับ ฝั่งขวามือ สิบสี่คูณสิบสี่ได้เท่ากับหนึ่งเก้าหกนะครับไม่ครบสี่ตัว ไม่ครบสี่ตัวไม่เป็นไรครับขั้นต่ำสามตัวนะครับตัวเลขที่คูณออกมาแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดสามตัว ใช้ได้ครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ครบนะครับ เราเพิ่มศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เราเพิ่มศูนย์ไปอีกหนึ่งตัว ทีนี้เรามาบวกร้อยมาลัยนะครับ เก้าบวกหนึ่ง เท่ากับสิบก็คือศูนย์ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าคือห้า ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าครับ คำตอบคือห้าครับ หลังจากนั้นได้ผลลัพธ์ออกมาเอาไปบวกสอง ได้เจ็ดบวกไปอีกหนึ่งเป็นแปดได้เจ็ดแล้วก็แปด บรรทัดที่สองครับห้าผลลัพธ์นี่แหละครับเอาไปคูณสอง ได้เท่ากับสิบก็คือศูนย์แล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นศูนย์ หนึ่งได้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับสำหรับฝั่งขวามือ หลังจากนั้นจับคู่ครับ ฝั่งนี้ได้หก เจ็ด หก เจ็ด เก้านะครับ ฝั่งนี้ได้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับ จับคู่ครับ จับเป็นใช่ไหมครับอ่าฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้สี่ สาม สี่ สิบสองคู่นะครับ สิบสองคู่ มีไหมครับเก้า หนึ่ง ฝั่งนี้มีเก้าครับ อ่า ฝั่งนี้มีหนึ่งครับ อ่า แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับว่ามันจะมาในตำแหน่งหลักสิบเป๊ะหลักหน่วยเป๊ะนะครับซ้ายกับขวาไม่ใช่นะครับ บางทีฝั่งนี้อาจจะได้ได้ได้หนึ่ง ฝั่งนี้อาจจะได้เก้า เรามาดูอีกสิว่ารอบนี้ ถ้าเกิดเราใช้ตัวเนี้ย ไปคูณสอง หนึ่ง สี่นะครับเราใช้หนึ่งคูณสอง ได้สอง สาม สี่เห็นไหมครับไม่มีนะครับไม่มีสอง สาม สี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีสอง สาม สี่นะครับ นี่ก็ไม่มีสอง สาม สี่แสดงว่าเราเน้นไม่ได้ครับมันอยู่ในกลุ่มใหญ่ มันอยู่ในกลุ่มใหญ่นะครับมันอยู่ในกลุ่มใหญ่เลย อ่าเพื่อนๆพอที่จะเข้าใจไหมครับอ่า มาต่อนะครับมาต่อ เอาเป็นว่างวดเอาดูสถิติของมันก่อนนะครับ อันนี้เก้าหนึ่งถูกไปนะครับ ต่อมาแปดห้าครับอันนี้มีห้านะครับ ฝั่งนี้มีแปดครับอ่าเห็นไหมครับออกสลับตำแหน่งนะครับห้า แปดแต่ผลออกคือแปด ห้า เอาเก้าไปคูณสองนะครับ เก้าคูณสอง เท่ากับสิบแปดก็คือแปด เก้า ศูนย์หลังจากนั้นจับคู่มาแล้วคู่ใดที่มีแปด เก้า ศูนย์อยู่นะครับ แสดงว่า มันน่าจะมานะครับในสองตัวล่าง พอเข้าใจนะครับ ต่อมานะครับแปด เก้านะครับออกแปด เก้ามีไหมมีแปดมีเก้านะครับฝั่งนี้มีเก้า ฝั่งนี้มีแปด อ่า ต่อมานะครับออกหก หนึ่ง อ่างวดนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้มีหนึ่งถูกนะครับ ฝั่งขวามือไม่มีหกครับผิดครับอ่า ต้องเข้าใจด้วยนะครับมีถูกแล้วก็มีผิด ต่อมาศูนย์ เก้านะครับ ฝั่งนี้มีเก้านะครับเห็นไหมครับมีเก้าก็ต้องมีหก มีหกก็ต้องมีเก้า ฝั่งนี้มีเก้าถูกไปฝั่งนี้มีศูนย์ไหมไม่มีอ่า ต่อมานะครับสี่ สาม สี่ สามฝั่งนี้มีเลขสี่ครับ อ่ามีเลขสี่ ฝั่งนี้มีเลขสามหรือไม่มีครับอ่าสี่ สาม อ่าต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวเวลามันจะยืดเยื้อ <laughs> เอาล่ะ งวดที่ผมให้ไปนะครับคือเจ็ดเก้า เห็นไหมครับ ผมให้ไปก็คือที่ผมเขียนเป็นตัวเลขนะครับคือหก เจ็ด เก้าและผมเพิ่มแปดไปอีกหนึ่งตัว ยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดเห็น ยังไม่เห็นทีนะครับว่าผมให้ไปแล้วนะครับก็เข้าไปดูในสรุปสองตัว สองตัวบนนะครับแล้วก็ยังแถมเลขล่างให้ด้วยครับผมให้ไปแล้วนะครับคือหก เจ็ด เก้า แปดนะครับ หลังจากนั้นเรามาจับคู่กันเป็นหก เจ็ด หก เก้าแล้วก็หก แปดแล้วก็เจ็ด เก้า เจ็ด แปดแล้วก็เก้า แปด นี่แหละครับตัวเลขฝั่งนี้มีเก้านะครับ ฝั่งนี้มีเก้า ฝั่งนี้มี อะไรเอ่ยมีเก้า อันนี้มีเจ็ดนะครับเจ็ด เก้าอ่าเจ็ดเอาเอาเขียนเจ็ดแล้วฝั่งนี้เก้านะครับก็เข้าไปแบบ ตรงๆนะครับคือเจ็ด เก้า เอาล่ะ <coughs> มาดูกันในงวดวันที่ สิบหกมีนาเลยดีกว่า เจ็ด เก้าครับเขียนเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกคือหก เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดคือแปด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกคือหกได้หก แปด หก บวกร้อยมาไรกันต่อหกบวกแปดเท่ากับสิบสี่คือสี่ แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่คือสี่อีก สี่บวกสี่เท่ากับแปดครับ นับเพิ่มไปเป็นเก้าครับ ได้แปดกับเก้าอ้าวมีเก้าครับมีเก้า เมื่อมีเก้าก็ต้องใส่เลขหกไปด้วยได้แปด เก้าแล้วก็หกนะครับ ได้แปด เก้าแล้วก็หก หลังจากนั้นครับ ขวามือ เจ็ดสิบเก้าคูณเจ็ดสิบเก้าได้หก สอง สี่ หนึ่ง นะครับ เจ็ดสิบเก้าคูณเจ็ดสิบเก้าได้หก สอง สี่ หนึ่ง ร้อยมาไรครับหกบวกสองเป็นแปดครับ สองบวกสี่เป็นหกครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าครับได้แปด หก ห้า ร้อยมาไรกันต่อ สี่บวก หนึ่งเท่ากับห้าครับ แปดบวกหกเท่ากับสี่ หกบวกห้าเท่ากับหนึ่งได้สี่กับหนึ่งบวกกันต่อเท่ากับห้าครับ ห้าเอาไปบวกสองก่อนนะครับได้ผลลัพธ์คือเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด หลังจากนั้นห้าเอาไปคูณสองนะครับตัวเดิมนะครับห้าเอาไปคูณสองได้ศูนย์กับหนึ่ง เมื่อได้ศูนย์กับหนึ่งแล้วถ้าเกิดเราเป็นเลขตัวเต็มนะครับมันจะได้ทั้งหมดหกตัวนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ย หรือเพื่อนๆจะจับเป็น เอานี้ก่อนนะครับแปด เก้า หก ฝั่งขวามือได้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งจับคู่ครับ ได้แปด เจ็ด แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แล้วก็ต่อมาคือหก เจ็ดนะครับ หก แปด หก นะหก แปด หก ศูนย์ครับ แล้วก็หก หนึ่ง เอาล่ะ ถ้าเอากันแบบซ้ายขวานะครับถ้าเอากันแบบซ้ายขวาเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดสิบสองคู่นะครับ จะได้ทั้งหมดสิบสองคู่ ทีนี้ล่ะ ถ้าเอากันแบบตัวเลขเรียง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ต่อมาก็เป็นหก เจ็ดนะครับ หก แปด หก เก้า ต่อมาก็คือเจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็บรรทัดสุดท้ายคือแปด เก้า ได้กี่คู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ถ้าเอาแบบนี้ได้สิบห้าคู่ ถ้าเอาแบบนี้ได้สิบสองคู่ครับ แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันไหมเออแตกต่างนะครับ เพื่อนๆเลือกดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบชุดไหน <laughs> เออ เห็นไหมครับตัวเลขเหมือนกันจับยังไงก็ ทำไมมันไม่ได้ได้ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ สังเกตได้ดีนะครับ ทีนี้ล่ะเราจะหาวิธีตัดยังไงล่ะครับ ตัดกันยังไงดีเอ่ย เจ็ดคูณสองตามที่ผมบอก เจ็ด สอง เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่คือสี่ นับต่อไปคือห้าแล้วก็หก ดูสิครับว่าสี่ ห้า หกไปอยู่ในสองตัวบนเฮ้ยสองตัวล่างไปเนี่ยสองตัวบนเนี่ยสองตัวล่างหรือเปล่าสี่ ห้า หก หก เจ็ดครับ หก แปดครับ หก ศูนย์ครับ หก หนึ่งครับ นี่นะครับหก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์แล้วก็หก หนึ่ง ถ้าเป็นฝั่งนี้ล่ะ หก ศูนย์ครับ หก หนึ่งครับ หก เจ็ดครับหก แปดครับหก เก้าครับ ได้กี่ตัวได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะว่าสี่ ห้า หก มันมีเฉพาะเลขหกตัวเดียวนะครับ ถ้าฝั่งนี้หก เจ็ด อีกฝั่งนึงมีไหมหก เจ็ด มีนะครับ หก แปดมีครับ หก ศูนย์ ศูนย์ หกมีครับ หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่เอ๊ะหายไปไหนหนึ่งตัว หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ หก หนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อหก เก้าครับ หก เก้าฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีหก เก้านะครับมีฝั่งนี้ครับ แต่มันก็ไม่การันตีให้นะครับว่ามันจะต้องออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขทั้งสองฝั่งเนี่ยในกลุ่มเนี้ย มัน มันมีโอกาสออกมาทั้งทั้งหมดแหละครับมันมีโอกาสออกแต่ว่าที่ผมทำให้นะครับคืออ่าสี่ห้าหกนี่คือวิธีการคัดนะครับวิธีการคัด ยังไงก็ลองไปดูกับของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับแล้วเอามาเปรียบเทียบกับของผมว่าหรือว่าชอบอาจากช่องไหนก็ได้ครับเอามาดูซิว่าเออมันตรงกับของผมที่ให้ไปหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการ รับชมรับฟังนะครับแล้วก็นำตัวเลขที่ชอบไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลยังมีอยู่เยอะนะครับยังมีอยู่เยอะสำหรับคลิปสองตัวล่างเนี่ยไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวยังไงเกี่ยวกับสองตัวบนเนี่ยถ้าเกิดมีเพิ่มเติมให้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าที่จะเพิ่มเติมนี่มีตัวเลขตัวไหนที่เพิ่มมาให้อีกนะครับ ก็เป็นสูตรเดิมนะครับแต่ว่าไปฟังการวิเคราะห์กันในสองตัวบนสักอีกสักอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับโอเคนะครับไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปสองตัวล่างขอบคุณครับ